หนึ่งแก้ทรงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงเสื้อแจ็คเก็ตครับลูกค้าจากจังหวัดพะเยาครับลูกค้าเคยมาใช้บริการแล้วตั้งแต่เพจช่างหนึ่งเก่าอ่ะอ่าแต่เพจช่างหนึ่งเก่าถูก Facebook บล็อกไปด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่ทราบเสร็จเรียบร้อยก็ทำเพจขึ้นใหม่ลูกค้าก็ค้นค้นหาข้อมูลใน Google เนาะแล้วก็เจอเพจช่างหนึ่งก็เลยติดต่อเข้ามาใช้บริการอีกครั้งหนึ่งครับอ่าเที่ยวที่แล้วรู้สึกจะทำเป็นเสื้อแจ็คเก็ตรีวายเที่ยวนี้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตของลีนะครับคือแขนมันยาวแล้วก็ตัวมันค่อนข้างใหญ่ใหญ่ใหญ่ไปนิดนึงครับช่างหนึ่งก็คุยงานกับลูกค้าว่าให้ไปวัดจากแบบตัวที่ช่างหนึ่งเคยแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะเอาตัวนั้นเป็นแบบเสร็จเรียบร้อยก็ช่างหนึ่งก็จะจัดการให้ครับก็คือตัดตัดความยาวแขนใหม่แล้วก็ยกไหล่ขึ้นนะครับแล้วก็เก็บลำตัวเข้าอีกนิดหน่อยติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งครับ ครับลูกค้าจากจังหวัดพะเยาครับติดต่อเข้ามาใช้บริการอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่เคยแก้เสื้อแจ็คเก็ตยีนไปเรียบร้อยครับยีนรีวายนะเที่ยวที่แล้วเนาะอ่าช่างหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะเน้นงานนะครับก็คือตะเข็บสำคัญมากคือตะเข็บตรงช่วงช่วงไหล่อ่ะมันเป็นตะเข็บคู่แล้วตะเข็บต้องคมแล้วก็เอ่ออ้วนๆเข้มๆนะครับมันจะได้ไม่แตกต่างจากตะเข็บจากโรงงานนะครับของช่างหนึ่งก็คือเน้นตะเข็บนะ งานนี้ช่างหนึ่งยกไหล่ แล้วก็เก็บลำตัวเข้าอีกนิดหนึ่งตัดแขนตัดช่างหนึ่งจะตัดตรงต้นหัวไหล่นะไม่ตัดตรงปลายแขนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะยืนพื้นแบบ original ไว้เวลาลูกค้าไปสวมใส่แล้วไม่สังเกตก็จะไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นนี่ฮะก็คืองานสไตล์ของช่างหนึ่งครับสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามช่างหนึ่งได้ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้ายินดีให้บริการทั่วประเทศไทยครับ ร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เปิดทุกวันนะครับถ้าจะหยุดก็จะแจ้งบนหน้าเพจ Facebook Fanpage ช่างหนึ่งแก้ทรงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทยและช่อง YouTube Channel Siam Channel by ช่างหนึ่งครับ ช่างหนึ่งรับงานออนไลน์ทั่วประเทศครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ยินดีให้บริการนะครับขอบคุณมากๆครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับส่งของให้เรียบร้อยสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม